สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ นี่ก็เป็นเส้นทางต่อไปนะคะ ก็มาชมกันนะคะ
아무렇지 않은 척 아무도 모르게
มันก็จะเป็นทางเล็กๆนะคะ วิ่งได้เลนเดียวเนาะ วิ่งได้รถคันเดียวน่ะ ถนนเล็กค่ะ บรรยากาศก็ดีสวยงามนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น ต่อจากคลิปที่ลงไว้นะคะ หมู่บ้านบ้านก็จะห่างกันนะคะ บ้านหลัง หมู่บ้านนี้ค่ะ ชมกันนะคะ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มนะคะ ท้องฟ้าไม่สว่างสดใส แต่บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศดี หิมะก็เพิ่งตกนะคะ เพิ่งตก ชมกันนะคะ นี่ เราเห็นแกะค่ะ แกะ เห็นไหมคะ แกะสองตัวยืนอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านห่างกัน แล้วก็จะเป็นฟาร์มนะคะ ก็จะมีฟาร์มแกะ ฟาร์มแพะ ฟาร์มวัวนะคะ มีทั้งวัว ทั้งแกะ ทั้งแพะ หมู่บ้านว่าจะน้อยก็ไม่น้อยนะ บริเวณหมู่บ้านเขาใหญ่อะค่ะ แต่ทีนี้บ้านเขาอยู่ห่างกันนะคะ อยู่ห่างกันเนาะ หิมะตก ทั้งหิมะทั้งฝนนะคะวันนี้ มาแบบครบรสเลยค่ะ ครบทุกอย่างเลยทั้งฝนทั้งหิมะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไวแดงก็ขอลงนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฮาดา ฮาดาค่ะ